ฮัลโหลครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองโมงจะครึ่งแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เปิดเครื่องปรับอากาศอยู่นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แบตเตอรี่ตอนนี้ เหลือกี่โวลต์นะครับผม เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ วันนี้ แดดจัดมากนะครับผม อันนี้ก็เข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้วนะครับ แดดแรงมากเลยครับผมวันนี้ มาดูท้องฟ้ากันให้จัดๆเลยครับ เป็นยังไง เนี่ยครับแสง โอ้ ยอดครับผม เดี๋ยวมาดูอินเวอร์เตอร์กันนะครับ นี่เปิดแอร์ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ แบตเตอรี่มีที่ห้าสิบสี่โวลต์นะครับผม มาดูการใช้ไฟที่บ้านของผมนะครับ ประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดเก้าครับผม กิโลวัตต์ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์นะครับ ที่ใช้อยู่เปิดแอร์ณขณะนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูแผงกันนะครับผม ที่บอกว่า แผงนี่จะสะท้อนบ้านตรงข้ามหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยครับผม แดดจัดมากครับวันนี้ ไม่สะท้อนนะครับ นี่ให้ดูกันเลยนะครับผม ที่มีข่าวว่า แผงจะสะท้อนบ้านตรงข้ามเพื่อนบ้านหรือเปล่านะครับ ไม่สะท้อนนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนบ่ายสองโมงครึ่งเนี่ย อิน เอ่อ แผงโซลาร์เซลล์ โมโนของที่บ้านผมติดตั้งนะครับ ก็คือ ขนาด สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ แปดแผงอนุกรมกันนี่จะได้ กี่โวลต์นะครับผม อันนี้แบตก็เป็น ห้าสิบสามจุดหก แล้วนะครับ ก็แดดยังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้แอร์ก็เปิดด้วยนะครับ แอร์ก็เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บี ที ยู นะครับผม สองกิโลวัตต์นะครับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับผม เอาเป๊ะๆเลย มีการไฟฟ้าไม่มีนะครับ เพราะว่าผมใช้แผง เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ แต่ตอนนี้ใช้แผงอยู่นะครับ รับแสงอยู่ เดี๋ยวดูพร้อมกันเลยครับว่าแผงจะผลิตได้กี่วัตต์ เอ้ย กี่โวลต์นะครับผม เนี่ยครับผม แผงผลิตได้ที่ หนึ่งจุดหกแปด กิโลวัตต์นะครับ แดดก็ใช้ได้อยู่นะครับ ได้ที่ เจ็ดจุดสาม แอมป์นะครับ สี่ แอมป์ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโวลต์นะครับผม สองร้อยสามสิบห้า โวลต์นะครับผม ก็ถือว่า ทันต่อการใช้งานนะครับผม นี่ครับ แผงผลิตมาได้ที่ ตีสัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์นะครับผม เปิดให้ดูทุกเมนูเลยครับ นี่ครับผม แบตเตอรี่ก็ ห้าสิบสามจุดหก นะครับ สองจุดหนึ่งหก กิโลวัตต์นะครับ ก็ บ้านผมก็มาอัปเดตให้ดูนะครับผม ก็ใช้งานจริงครับ ก็เลยแชร์ประสบการณ์มาให้ชมกันครับผม หน้าร้อนนี้ก็ ใช้โซลาร์เซลล์ติดแอร์กันนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ก็เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปทำงานแล้ว ตอนนี้แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดแปด โวลต์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่า แผง ตอนนี้จะผลิตไฟได้เท่าไหร่นะครับ โหลดในบ้านตอนนี้ไม่มีโหลดเลยนะครับผม เนี่ยครับ ยังเป็นศูนย์อยู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มผลิต ได้เจ็ดสิบกว่าวัตต์แล้วนะครับผม อยู่มาที่ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ ผลิตได้ อันนี้ก็ กำลังขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ ละ กำลังขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแสงเริ่มขึ้นละ เดี๋ยวเรามาดูตอนเย็นกันนะครับผม ประมาณ ทุ่มกว่าๆนะครับผม กว่าผมจะถึงบ้าน ก็มาดูกันว่าแบตเตอรี่ผมจะ เต็มไหม นะครับ นี่ก็เป็น แสงนะครับผม ฟ้าหลัวนะครับ อันนี้เข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบิลค่าไฟกันนะครับ ว่าเดือนนี้ ผมจะเสีย ค่าไฟกี่ร้อยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ย จะผลิต เอ่อ เก็บไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาที่แบตเตอรี่นะครับ ได้กี่โวลต์นะครับผม นี่ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับผม เดี๋ยวไปดูเครื่องอินเวอร์เตอร์กันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ไปอยู่หน้าเครื่องอินเวอร์เตอร์ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์นะครับผม เรามาดูว่าแผงโซลาร์เซลล์จะเก็บ ไฟให้ผมตอนกลางวันในแบตเตอรี่เนี่ยมีกี่โวลต์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ทั้งบ้านผมก็ใช้ไฟจาก แบตเตอรี่แล้วนะครับผม เพราะว่าจากแผง ก็หมดแสงแล้วนะครับ ก็ ไม่ทำงานแล้วนะครับ ไฟบ้านก็ไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าไฟอยู่ในแบตเตอรี่แล้วนะครับ อันนี้ก็แบตเตอรี่มีอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดแปด โวลต์นะครับผม ก็ มีโหลดใช้ไฟในบ้านนะครับ สี่ร้อย กว่าวัตต์นะครับผม สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด วัตต์นะครับ ที่ใช้กระแสไฟภายในบ้านมีแค่นี้นะครับผม ก็มีพัดลมตู้เย็นสองตู้นะครับ แล้วก็โมเด็มอินเทอร์เน็ตกล้องวงจรปิดมีเท่านี้นะครับผมที่กินกระแสไฟอยู่ณขณะนี้นะครับผม อันนี้ก็บิลค่าไฟมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าบิลค่าไฟเดือนนี้ อันนี้ก็ก้าวเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับ มาดูกันว่าค่าไฟนี้จะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับผม ผมก็หวังว่าทุกบ้านก็คงเป็นเหมือนกันนะครับ อากาศร้อนการใช้ไฟเราก็จะมากขึ้น โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูเรื่องบิลค่าไฟกันครับ
ครับและการที่ผมจดบันทึกทุกวันนะครับ เรื่องมิเตอร์ไฟ ก็ผลรวมของการใช้ไฟก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หน่วยนะครับผม ซึ่งเป็นจำนวนเงินนี่ก็อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ อันนี้คือผมคิดแบบคร่าวๆนะครับ ก็คือคิดหน่วยละ สามจุดเก้าเก้า บาทนะครับผมครับและบิลค่าไฟสำหรับเดือนมีนาคมก็มาถึงแล้วนะครับผม ก็อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเก้าจุดหกห้า บาทนะครับผม ก็ใช้ไปทั้งหมดก็หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หน่วยนะครับ ซึ่งเพิ่มจากเดิมนี่ร้อยของเดิมนี่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หน่วยนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วก็คิดเพิ่มเป็น สี่สิบสี่ หน่วยนะครับผม ซึ่งก็เข้าหน้าร้อนก็ไฟก็ต้องใช้มากขึ้นนะครับ ครับ และอันนี้ก็เป็นบิลค่าไฟเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ประมาณเดือนห้านะครับผม ก็ยังไม่ได้ติดแอร์นะครับ ช่วงนั้นยังไม่ติดโซลาร์เซลล์เลย ค่าไฟของบ้านผมก็อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งหก นะครับผม ซึ่งก็ถือว่าไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าติดแอร์แล้วเนี่ย ก็น่าจะหลายพันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาคิดคำนวณให้ดูนะครับผม ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น nameplate นะครับผมของ Air Inverter ขนาด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บี ที ยู นะครับผม ซึ่งกินกระแสไฟอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็กินกระแสแอมป์เนี่ยอยู่ที่ แปดจุดห้า แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับผม ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับ Air Inverter นะครับ และผมก็จะมาคิดคำนวณเอ่อค่าไฟคร่าวๆนะครับสำหรับ Air หมื่นเจ็ดพัน บี ที ยู นะครับผม ถ้าเกิดเราเปิดทั้งเดือนนะครับ เป็นเวลาวันละ ห้า ชั่วโมงพอนะครับผม ก็มีดังนี้นะครับผมก็ แอร์เนี่ยกินอยู่ที่ แปดจุดห้า แอมป์นะครับ เปิดวันละ ห้า ชั่วโมงก็เป็น เป็นหน่วยนะครับผม เป็นแอมป์อยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ค่าไฟอยู่ที่หน่วยละ สามจุดเก้าเก้า บาทนะครับ ก็รวมเป็นเงินต่อวันนะครับผม วันละ ห้า ชั่วโมง ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดห้าเจ็ดห้า บาทนะครับผม ซึ่งความเป็นจริงอ่ะเราอาจจะเปิดเยอะกว่านั้นนะครับ อาจจะเป็น เจ็ดแปด ชั่วโมงนะครับผม ซึ่งเมื่อคูณ สามสิบ วันเนี่ย ก็จะเป็นเงิน ห้าพันแปดสิบเจ็ดจุดสองห้า บาทนะครับ และเมื่อรวมค่าไฟที่เปิดแอร์ต่อวันนะครับ มาบวกกับบิลของเดือน ห้า เมื่อปี หกห้า ก่อนที่ผมจะติดโซลาร์เซลล์นะครับ อีก สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งหก บาทนะครับผม ซึ่งผมก็ต้องเสียค่าไฟเป็นจำนวนเงินนะครับ อันนี้คิดแค่คร่าวๆนะครับ ก็เป็นจำนวนเงิน เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบจุดสี่หนึ่ง บาทนะครับผม และคิดจากค่าไฟปัจจุบันนะครับ ผมเสียแค่ หกร้อยสามสิบ บาทเองนะครับ ซึ่งก็ประหยัดได้มากนะครับ สำหรับคนที่จะติดตั้งแอร์โซลาร์เซลล์นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับผม เป็นการลดค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ผมก็ขอแชร์ประสบการณ์ในการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ใช้เองนะครับผม ก็มาแชร์ให้ดูกันนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ